สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เกิดอะไรขึ้นกับหมอลำพอพอนะครับ ถึงกับเกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจเศร้าใจ ถึงกับออกมาโพสต์ข้อความเศร้าๆเลยนะครับ แบบประชดตนเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยมีข้อความว่าที่เขาพูดก็ถูก แต่เสียใจไหม เสียใจนะ ใช่เราโง่ พูดซ้ำๆย้ำๆสะใจดี นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เกิดปัญหาหัวใจขึ้นแล้วหรอครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มีรักที่ไหนมีทุกข์ที่นั่น นะครับ ยิ่งมีความรักที่ไม่สมวัยนะครับ คือรักต่างวัย อายุอานามมันห่างกันเกินนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ความคิดทัศนคติต่างๆ มันไม่ balance กันนะครับ เด็กน้อยวัยรุ่นกับคนมีอายุนะครับ มักจะไม่ค่อยยืดยาว นะครับ จริงๆนะ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ สำหรับคู่ที่รักต่างวัยแบบนี้นะครับ น้อยมากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และเพจอีเซียมภาคห้าก็ได้โพสต์ข้อความว่า เสียใจเรื่องผัวเด็กแหละ แต่ทำไงได้ล่ะ เพราะคนรอซ้ำเติมเยอะ ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ แล้วก็เพจกูอีแฉบวกหมดไม่สนใจใคร วี ซี นะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความว่า ว้าย ลบทำไมคะ ไหนไหนไหนเล่ามาสิ เกิดอะไรขึ้นฮะ งอนกับผัวหรือจ๊ะ บอกแล้วไงว่ามันคือจุดจุดจุดอุ๊ย นะครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และล่าสุดหมอลำพอพอก็ได้ลบสตอรี่ออกจากเพจไปแล้วนะครับ โพสต์นี้นะครับ หลังโพสต์ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ จนชาวเน็ตเขาเข้าไปใส่ใจนะครับ เขาสนใจกันมากเลยนะครับ กับโพสต์นี้ของหมอลำพอพอนะครับ งานนี้นะครับเรียกได้ว่าหมอลำนี่อยู่ในสภาพหวานอมขมกลืนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านกับรักครั้งใหม่ นี่มันไม่ใช่เป็นความรักที่ออกมาจากหัวใจไง นะครับ แต่ว่ามันเป็นความรักที่ฉาบฉวย หวังผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะครับ จะถอยออกมาก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีชาวเน็ตต่างๆเนี่ยที่ไม่ชอบเธอนะครับ คอยกระทืบซ้ำนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านน่าจะเยอะ น่าจะมีจำนวนมหาศาลเลยล่ะ คาดว่านะครับ คาดว่าน่าจะเยอะ หากวันใดวันหนึ่งคู่นี้เลิกกันนะครับ โอ้โหนะครับ รับรองเลยไม่อยากจะคิดจริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และก็มีชาวเน็ตมากมายเลยนะครับ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ เราเข้าไปอ่านดูกันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรกจากผู้เขียนเพจกูอีแฉบวกหมดไม่สนใคร บอกว่ากูบอกแล้วไม่จำสมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะนะครับ แล้วก็มีอิโมจิหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขออนุญาตหัวเราะเยาะนะคะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบ่แม่นเพื่อนสร้างกระแสซื่อๆบ่นะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าในระยะเวลาปีกว่าที่นางเลิกกับสามีเก่า นางใช้ชีวิตแบบทำงานหาเงิน ผลักดันลูกน้องในวง อยู่กับลูกไปกินไปเที่ยว กับลูกๆแบบไม่ต้องมีผู้ชายเข้ามา นางจะดูดีมากๆในสายตาหลายๆคน แต่พอนางมีผู้ชายเข้ามาแล้ว ยิ่งผู้ชายคนนี้แล้วดูนางตกไปเยอะเลย จริงๆ นางมีความสามารถเยอะนะ เมื่อก่อนชอบนางมาก ที่เล่นตลกกับสามีเก่าทำการแสดงอะไรก็จะร้องจะเต้นก็เข้าขากันมาก แต่คนนี้ดูมันเกะกะไปหมดไม่ลงตัวเลย นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาออกจะรักกันงอนกันบ้าง พอได้ของขวัญเรียกร้องความสนใจจะได้มีคนง้อ โดนเขาหลอกด่าทุกวันก็ยอมยอมโง่เพราะรักเธอ อย่าเลิกกันนะ เดี๋ยว ไปเป็นกรรมให้คนอื่น อยู่กันก่อน เสื้อคู่ยังมีอีกหลายคอลเลกชันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้นางยังไม่มีใครเข้ามาคุย ถ้าลองมีคนเข้ามาคุยด้วย คือนางจะถอยออกจากบักล่าเลยล่ะ ต่อไปบักล่ากะสิเป็นหมาหัวเน่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าครั้งก่อนก็ลงสตอรี่แบบนี้เต๊ะอีกสักพักได้สร้อยคอง้อ ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารอบนี้สิพาบักเอ๋อไปสานรักกันไกลถึงเกาหลีบ่แม่นติ งานไม่มีกลัวบักเอ๋อเบื่อเลยต้องพาไปเที่ยว พามันเลาะมันเที่ยวเด้สิพามาอยู่แต่ในบ้านกกไข่มันเบื่อมันหงุดหงิดเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าเลิกกันเด้อ กูเสียดายเสื้อคู่ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแม่นจ้าเสื้อคู่นางเยอะมาก นางคบกับผู้ใด นางก็ซื้อแต่เสื้อคู่ใส่เต็มไปหมดเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเราเป็นพอพอเราจะอยู่กับลูกๆสบายใจกว่า ไม่ต้องแบกใครผู้ชายไม่มีอะไรดีเลย ความสามารถก็ไม่มีดวงพาซวยอีก พอพอมีแต่ลูกเธอเท่านั้นที่ทำให้ชีวิตเธอดีขึ้น ส่วนผู้ชายปล่อยให้เขาไปเกาะผู้หญิงคนอื่นเถอะ ไม่ต้องแบกให้เหนื่อย แบกไปก็ไม่ปัง มีแต่ทำให้เธอแย่ลง หันมาสนลูกๆ มีแต่ลูกเท่านั้น ที่ช่วยเธอ ให้ดีขึ้นได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคิดเหมือนกันค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราก็คิดแบบนั้น เป็นผู้หญิง strong ดีกว่า เก่งไว้ก่อน เอฟ ซี ก็จะเยอะขึ้น คิดว่าคงจะมีแต่คนชมและสงสารไปด้วย โฟกัสแต่เรื่องลูกจะดีกว่า เพราะน้องยังเด็กมาก เรื่องเอาใจใส่ดูแล ต้องมาก่อนเป็นเพื่อนที่ดีกับพ่อของลูก ต้องยอมรับว่าตัวเองผิดพลาดไป ดีไม่ดีสักวันอาจจะได้หวนคืนมาอยู่ด้วยกันก็ได้ อายุก็มากขึ้นทุกวันนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ต ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจ กุยแฉบวกบอทไม่สนใคร วี ซี นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน